สามพันสามร้อยชั่วโมง โอ้รถแปดยังก่อนนะแปดสิบสองแรงบ่ แปดสิบสองแรง โอ้ เครื่องยนต์สี่สูบงามๆเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัดเลยครับ มีแบตปะ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ เก็บงานใครหารถใหญ่นะครับจอนเดียใหญ่ๆเลย โอ้งามงามระบบเพิ่น หันหลังใหม่ๆเลยนะครับเบิกใหม่เลยโอ้ติดง่ายพร้อม โอ้ อุปกรณ์ด้านหน้าผันหลังนะครับดูโดยรวมเนี่ยประมาณนี้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ รถปีหกสองฮะ โอ้โดดโด่งๆเลย อืม แกโยกเดินหน้าถอยหลังนี่ละ โอ้ สามพันกว่าชั่วโมง ตัวนี้ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ เจ็ดแสน เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผันหลังเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ จอนเดียร์แปดสองแรงนะครับห้าศูนย์แปดสอง อี เก็บงานใหม่เรียบร้อยนะครับ สามพันสามร้อยชั่วโมงนะครับ เจ็ดแสนกว่าบาท ของใหม่เนี่ยเป็นล้านเลยนะครับ หานเบิกมาให้ใหม่นะครับ อ้าวใครสนใจยังไงนะครับที่ตั้งเราอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับนำเสนอวันนี้ จอนเดียนะครับห้าศูนย์แปดสอง อี นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันนะครับสนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปโทรสอบถามรายละเอียดได้นะฮะ มาเยี่ยมชมกันได้ ผ่านเขา ซี เอ็ม พี นะฮะ ใจยังไงมาเยี่ยมชมได้นะครับยางหน้าลึกๆเลย ต่อท้ายด้วยนะครับ Ford หกหกหนึ่งศูนย์ เอ ที นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ เอ ที หกแสนเก้านะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด เก็บงานใหม่ยางใหม่ เนียบๆเลยนะครับคันนี้ ใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ ใช้งานคันใหญ่ๆลั่นๆอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังใหม่ๆเนียบๆเลย ผ่านสามนะฮะ ตั้งที่อำเภอบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรธานีสตาร์ทได้ป่ะเสร เอาลองได้ครับ ฟังเสียงดิ โอ้ เสียงยังโหดๆเลยนะ โอ้อย่างงามแท้ ถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้นะครับรอบแรกเคยถ่ายลงไปที่หกแสนเก้าหมื่นห้าพันนะ แสนเก้าหมื่นห้าพัน ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นะครับหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ ไอ ที ตัวใหม่สุดเลยนะครับ สนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ